เฮ้ยเหล่าผู้ที่สนใจในด้านการเงิน พวกเราต่างก็มุ่งหวังถึงความสำเร็จและความมั่งคั่ง แต่ทุกคนก็ย่อมทำผิดพลาดไปบ้าง คิดว่าคุณเป็นคนเดียวหรอ คิดใหม่ เพื่อพิสูจน์ วันนี้ผมมีคลิปจากผู้ประสบความสำเร็จคนอื่นๆที่ได้แชร์ข้อผิดพลาดที่พวกเขาได้เจอ มาเริ่มกันเลย
I interviewed for a job
ผมไป สัมภาษณ์งานถึง 58 ครั้งและถูก
58 times and was turned down every single time.
ปฏิเสธ ทุกครั้ง
And I knew the reason why now, but at that time I was devastated.
แต่ผม รู้เหตุผลแล้วว่า ทำไม แต่ในตอนนั้นมันเป็นเรื่องน่าผิดหวัง
What was the reason? If you actually thought
อะไรคือเหตุผล ล่ะครับ
you're better than the person who's interviewing you, it shows.
ถ้าคุณคิดว่าคุณดีกว่าคนที่สัมภาษณ์คุณ มันจะแสดงออกมา แน่นอนว่าการหลงตัวเองนั้นไม่ดี โดยเฉพาะเมื่อต้องพูดคุยกับว่าที่นายจ้าง ควรจะถ่อมตนและให้ผลงานพูดแทนตัวเอง เชื่อผมเถอะเพื่อนๆ วิธีนี้ได้ผลมากกว่าเยอะ ข้อผิดพลาดไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมเท่านั้น แต่ความผิดพลาดทางเทคนิคก็มีความสำคัญเช่นกัน เนื่องจากส่งผลโดยตรงต่อกระบวนการการทำงานและผลลัพธ์ ดังนั้นมาดูคลิปกันเถอะจำไว้ล่ะ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็ควรจดบันทึกไว้ด้วย ผู้ประกอบการส่วนใหญ่
Most entrepreneurs, if you're watching this,
ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้ ผมไม่เคยเห็นธุรกิจใดที่
I've never seen a business that follows the Excel spreadsheet projection.
เป็นไปตามการ คาดการณ์ของตารางใน Excel เลย Excel มัน
<laughs> Okay, Excel lies.
โกหกเพราะคุณเป็นคนใส่
Right.
สมมติฐานลงไป
Because you put in the assumption.
ถูกต้องใช่ไหมดังนั้นใน
Right. So
Excel จาก
on Excel, for month one, you're making $1 million, and then it just goes up like this.
เดือนแรกคุณทำเงินได้ 1 ล้านดอลลาร์ และจากนั้นมันก็พุ่งไปทางนี้ แต่ในความเป็น
Right. In reality, it's a big hockey stick.
จริงมันเหมือนไม้ฮอกกี้ใช่ มีเงินจำนวนมากที่ต้องลงทุนในธุรกิจในช่วงแรกใช่
Right. It's a lot of money into the business first. Right.
ก่อนจะเริ่มได้ผล
Before you get to yield anything up.
ตอบแทนอะไรก็ตามและสิ่งที่ผู้ประกอบ
And what a lot of entrepreneurs also don't get is that's also the time when you're working the most.
การหลายคนไม่ เข้าใจนั่นคือช่วงเวลา ที่คุณต้องทำงานมากที่สุดดังนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของโลกการทำงานที่คุณเคยทำเพราะใน
Right? So it's counterintuitive to the world of work you come from, because in the world of work you come from, you work and get paid.
โลกของการทำงานที่คุณ เคยทำคุณ ทำงานและได้ค่า ตอบแทนใช่ ได้ค่าตอบแทนแต่ที่นี่คุณทำงานและคุณจ่าย
Right. Here you're working and you're paid.
เองผมไม่แน่ใจ
And it's like, I'm not sure about all this.
เกี่ยวกับทั้งหมดนี้ ความคิดเห็นที่น่าสนใจนะ จากมุมมองของผม spreadsheet ควรใช้งานในการติดตามและรายงานมากกว่าในการวางแผน แต่ถึงอย่างนั้น Excel ก็เป็นเครื่องมือที่สะดวกจริงๆ ถ้าไม่มีมัน ผมก็คงไม่รู้ว่าที่จริงแล้วผมมีเมล็ดทานตะวันในสต็อกมากแค่ไหน อย่าลืมบอกในคอมเมนต์ว่าคุณใช้เครื่องมืออะไรในการวางแผนและจัดการข้อมูล ผมอยากรู้ เจอกันในตอนหน้านะเพื่อนๆ และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว สวัสดีเพื่อนคริปโตของผม คิดถึงผมหรือเปล่า เพราะผมคิดถึงคุณแน่นอน วันนี้เรากำลังจะพูดถึงประเด็นใหญ่ๆ เช่นเรื่องภาษีและการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ คุณคิดว่าตอนนี้ผู้คนกำลังทุ่มเงินลงใน AI มากแค่ไหน มารับฟังกันเถอะว่าคำทายของคุณจะถูกหรือไม่ คุณรู้ไหมว่า
Do you know what the world's GDP is?
GDP ของโลกคืออะไรไม่รู้
No idea. It's about $100 trillion.
มันประมาณร้อยละล้านดอลลาร์ในจำนวนนั้นประมาณ 50-60% มาจากแรงงานเทคโนโลยีคิดเป็นประมาณ
Of that, about 50 to 60% of it is labor. Technology is roughly like 15% of it. And over the next decade, if we grow at the more traditional GDP growth rates, it'll be anywhere from 125 to 140
15% และในทศวรรษถัดไปถ้าเรายังเติบโตตาม อัตราการเติบโต ของ GDP แบบดั้งเดิม ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง 15 ถึง 130 แล้วถ้าเทคโนโลยีเติบโตจาก 15 เป็น 20%ล่ะ นั่นคือ 25 ล้านล้านในบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ จากที่เคยเป็น 15 ล้านล้านในปัจจุบัน ดังนั้นจะมีค่าใช้จ่ายประจำปีจำนวน 10 ล้านล้านที่บริษัทเทคโนโลยีในทศวรรษต่อๆไปต้องจ่าย เมื่อคุณคิดถึงเงิน 2 แสนล้านดอลลาร์ที่ใช้ไปกับรายจ่ายการลงทุน ผมคิดว่าคำถามจริงๆ คือ 2 แสนล้านควรส่งผลให้เกิดรายได้ 6 แสนล้านหรือไม่ ผมคิดว่ารายได้ที่อยู่ตรงนั้น เพราะอีกครั้งนะ เราไม่ได้แค่เจาะจงแค่ซอฟต์แวร์หรือที่ผมเรียกว่าซอฟต์แวร์เชิงเส้น เรากำลังจัดการกับปัญหาแรงงานและความขาดแคลนแรงงานและสิ่งที่มนุษย์ทำได้ แต่นั่นคือส่วนที่แย่ที่สุดของงานเรา หรือเราไม่มีคนพอที่จะทำงานนั้นได้ ว้าว นี่มันเป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆ ผมไม่เคยรู้เลยว่ามีเงินมากมายถูกส่งมาในเทคโนโลยี AI มีประโยชน์มากมาย แต่ผมยังคงรอหุ่นยนต์ที่คัดแยกเมล็ดทานตะวันของผมได้ หวังว่าเราจะได้เห็นพวกนี้เร็วๆนี้ ตอนนี้มาสำรวจประเด็นที่เป็นเรื่องน่าปวดหัวสำหรับนักลงทุนทุกคนกันเถอะ ภาษี แต่ครั้งนี้เราจะได้ฟังจากผู้ริเริ่มชั้นยอด ซึ่งผมมั่นใจว่าผู้คนส่วนใหญ่รู้จักดี เอาล่ะ เชิญเลย อีลอน คุณถูกเก็บภาษีจากสิ่งที่คุณหาได้ คุณถูกเก็บภาษีจากสิ่งที่คุณซื้อ และคุณถูกเก็บภาษีจากสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ และมันก็เหมือนกับว่า โอเค เอานี่ ภาษี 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 และแล้วมันก็ถูกใช้ไปกับบางอย่างที่คุณไม่เห็นด้วยเลย ดังนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องลดขนาดของรัฐบาล และใช้จ่ายให้น้อยลง
And just spend less money and
และให้ประชาชนได้เก็บเงินที่พวกเขาหามาอย่างยากลำบากได้มากขึ้น ใช่แล้วล่ะ ไม่มีใครชอบจ่ายภาษี แต่ดูเหมือนว่าเราก็อยู่โดยไม่มีมันไม่ได้เช่นกัน แต่ชายคนนี้เพิ่งสร้างหุ่นยนต์มนุษย์เลยนะ บางทีพวกเขาอาจจะแอบทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ พวกคุณคิดยังไงเพื่อนๆ เห็นด้วยกับอีลอนหรือเปล่า เขียนความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และมาเริ่มการถกเถียงกัน พบกันใหม่ตอนหน้า ไปก่อนเลยนะ และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว